เจริญพร อำนวยสุข ท่านญาติโยม สาธุชน ผู้เลื่อมใสศรัทธา ตั้งมั่นในพระพุทธศาสนา ถึงพร้อมด้วย พระรัตนตรัย ประกอบด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสนะเป็นที่พึ่ง อันประเสริฐ ซึ่งถึงองค์ คุณสมบัติของความเป็นอุบาสก และอุบาสิกา อุบาสกคือโยมผู้ชายผู้ถึงพระรัตนตรัย อุบาสิกาคือโยมผู้หญิงซึ่งถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง เช้าวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม 2568 เป็นวันพระ เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันฟังธรรม การฟังธรรม คือการกล่าว การสนทนา การพูดความจริงโดยธรรมชาติ เพื่อสนทนาให้เกิด บัเทืองปัญญา ให้เกิดความสุขใจ วันพระหนึ่ง ก็ได้สนทนาธรรมะ เพื่อขัดเกลากิเลสตัณหา อวิชชา ที่ครอบงำจิตใจมา ตั้งแต่ต้น ของการเกิด จนถึงปัจจุบัน ก็มีวันพระเพื่อเป็นวัน นำ พระธรรมมาขัดเกลาจิตใจ ให้สะอาดผ่องใส เพื่อให้ เว้นจากการทำชั่วด้วยกายวาจาใจอันเป็นทุจริต ให้ประกอบด้วย การทำความดี ที่สุจริตด้วยกายวาจาใจ ชำระจิตใจให้สะอาดผ่องใส บำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อม สิ่งเหล่านี้ เป็นหน้าที่ของชาวพุทธ ที่ต้องยึดหลักตามแนว ทานศีลภาวนา ทานมัยบุญสำเร็จด้วยการบำเพ็ญทานการให้ เพื่อสละมัจฉริยะความตระหนี่เหนียวแน่น ที่มีในจิตใจ เพราะคนถ้าตระหนี่เหนียวแน่นเนี่ย ก็จะมีชีวิตอยู่อัตคัดขัดสน ก็ไม่กล้ากินไม่กล้าทำอะไรกลัวจะหมดกลัวจะสิ้นเปลือง เพราะคน ไม่เคยรู้จักการให้ มีแต่ หวังที่จะรับของผู้อื่นแต่ไม่รู้จักฝึกความ การให้ ถ้าเรารู้จักฝึกการให้ไว้ การแบ่งปันการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การผูกมิตรไมตรี ก็จะทำให้ชีวิตคนเรามีความสุข สุขเพราะเราได้ให้ สุขเพราะการที่เราได้บำเพ็ญ ทานปริจาคะ ให้แบ่งปันสิ่งที่เรามีอยู่ ให้แก่ผู้อื่นตามอัตภาพแห่งความศรัทธา และอัตภาพของความเป็นอยู่ตามความเป็นจริง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนัก เพราะฉะนั้นคนเรานี่ ก็รู้จักแบ่งปันรู้จักให้ เพื่อสลัดความตระหนี่เหนียวแน่นนี้ออกไป ก็จะทำให้เราเบา ขัดเกลาเบา ทำให้ตัวเบา เพราะสนิม ที่เกาะอยู่นั่นเนี่ยสนิมกิเลสตัณหาอวิชชามันเบาบางลงก็ทำให้จิตใจเราเบาสะอาดผ่องใส ก็จะได้ คิด ดีทำดีพูดดี คิด ตามความเป็นจริง ทำในสิ่งที่ถูกต้อง พูดกล่าวในสิ่งที่เป็นความจริงไม่กล่าวในสิ่งที่เป็นเท็จไม่กล่าวส่อเสียดไม่กล่าวเพ้อเจ้อและไม่กล่าวคำหยาบคาย อันเป็นโทษ แก่ทุกคน ที่ละเมิด อันนี้ เป็นหลักสำคัญ เกิดเป็นคนต้องมีสัจจะ คือความเป็นจริง ในการคิดในการทำในการพูด ต้อง ให้เป็น สุจริต ให้จริงโดยสุจริต อันนี้ เมื่อใครทำได้ชีวิตก็เป็นสุข ชีวิตก็ จะไม่เป็นทุกข์ เพราะคนเรานี่ ทุกข์เพราะความอยาก อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากดื่มอยากดัง อันนี้เป็นทุกข์ ทุกข์เกิดเพราะความอยาก เมื่อเราไม่มีความอยากก็ไม่ทุกข์ ธรรมะ ได้กล่าวพูดความเป็นจริง ธรรมะจะสั่งสอน ให้ทุกคนประพฤติดีปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อให้พูดความจริง ให้ทำในสิ่งที่มันจริงที่ถูกต้อง ให้กล่าวแต่ความจริงไม่กล่าวเท็จไม่กล่าวหลอกลวงไม่กล่าวโกหก ซึ่งเดี๋ยวนี้ คนไม่มีความจริงคนไม่มีความ ซื่อสัตย์สุจริต ก็ทำให้ ชีวิตเป็นทุกข์ ตรงกันข้ามความซื่อสัตย์สุจริต เป็นสิ่งที่นำพาให้ชีวิตพ้นภัย คนที่ชอบโกหกหลอกลวง ผลลัพธ์ก็เป็นภัยนอนคุกนอนตาราง คนที่มีแต่ความจริง ความจริงไม่ใช่ถูกทาง อำนวย ไปถูกทาง ไปใช้ผิดทางไม่ได้ผิดเวลาผิดโอกาสไม่ได้ ความจริง ต้องรู้ ว่าควรจะพูดเวลาไหนควรจะทำอย่างไร คนพูดความจริงแล้วไม่ตายหรอก แต่คนพูดความจริงที่ไม่รู้จัก กาลเทศะนี่แหละทำให้เกิดความหายนะได้ ฉะนั้นเราพูดความจริง แต่ต้องให้ ตรงต่อกาลเวลาถูกต้อง ถ้าพูดความจริงไม่ถูกต้องก็ทำให้ชีวิตบรรลัยได้ จะพูดอะไรจะทำอะไรต้องมีสติ ระลึกรู้ซะก่อน ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร อะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษอะไรเป็นประโยชน์อะไรไม่ใช่เป็นประโยชน์อะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาป อะไรเป็นสวรรค์อะไรเป็นนรก เราต้องรู้ต้องทำความเข้าใจ เมื่อเรารู้ได้อย่างนี้ ก็จะทำให้เรา ย่างก้าวไปสู่ความเจริญได้ ความเจริญเกิดขึ้นเพราะเรารู้ จัก คิดจักทำจะพูด ให้ตรงต่อเวลา ตามความเป็นจริง ความจริงนี่แหละ จะทำให้ชีวิตมนุษย์ทุกท่าน ก้าวไปสู่ความสุขความเจริญความสำเร็จ เพราะความจริงความจริงใจ การรักษาสัจจะความจริงให้คู่กับชีวิตของตัวเอง อันนี้เป็นหลักสำคัญ คนมีความจริง คนมีความจริงคนมีสัจจะ คนมีสัจจะย่อมสร้างฐานะได้ คนมีฐานะ ย่อมสร้าง บารมี ได้ คนมีบารมี ย่อม เกิดสิ่งมหัศจรรย์ ได้ เพราะบารมีธรรมนั้น จะคุ้มครอง ผู้ ปฏิบัติ ไม่ให้ตกไปสถานที่ชั่วทั้งปวง ปัจจุบันนี้ คนเดินเข้าไปสู่ความหายนะมากมาย เพราะว่า ไม่มีความจริง ไม่อยู่กับความจริงในปัจจุบัน ชอบหลอกลวง พูดมดเท็จ ลักษณะเช่นนี้ ก็อยู่ที่ไหนก็หายนะ คนเราต้องอยู่กับความเป็นจริง ความจริงนี้แหละจะทรงให้เรา อยู่รอดปลอดภัย ไม่ต้องตกไปสู่อบายภูมิ ความจริงก็คือการรักษาศีลจริง รักษาศีลให้สะอาดเพื่อ ทำความเรียบร้อยทั้งกายและวาจา เพื่อสร้าง ชีวิตให้มีธรรมจริยา คือความเรียบร้อย คนถ้าเรียบร้อยแล้ว ก็น่าดู สวยงาม คนศีลรักษากายวาจา ให้เรียบร้อย ก็ดูงดงาม คนมีศีลก็เท่ากับมีวินัยชีวิต คนไม่มีศีล ก็คือคนไม่มีวินัยชีวิต คนไม่มีวินัยชีวิตเนี่ยลำบากไม่รู้จักระบบ คนเราต้องรู้จักการบริหารชีวิตให้ สมดุล ด้วยความรู้จักพอดี ความพอดีนี่แหละ คือ การสมดุลของชีวิต สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งที่ขณะยัง ทรง ปฏิบัติเพื่อแสวงหาวิโมกขธรรม เพื่อหลุดพ้นดวงตาเห็นธรรม ก็เดินผิดเดินถูก มากไป ปฏิบัติทรมานตน ไม่เสวยพระกยาหาร จนพระวรกายสู้ผอมเห็นแต่ซี่โครงกระดูก เพราะว่าไม่พอดี แต่เมื่อใช้สติและปัญญาโดยเทวดา ให้สติ ว่าสิ่งใดเนี่ยถ้ามันตึงมากนักเนี่ยสายพิณนั้นเนี่ยมันก็จะขาด ถ้าหย่อนมากนักมันก็ไปดัง ให้ เดินสายกลาง มันก็จะ มีเสียง และทำให้ เกิดความพอดี ให้เดินในสายกลางแห่งการปฏิบัติในอริยมรรคอริยผล เรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทา เดินสายกลาง ไม่มากไม่น้อย พอดีพอดี คนเราต้องอยู่กับความพอดี ถ้าไม่อยู่กับความพอดีเนี่ยเป็นทุกข์ ไม่อยู่กับความพอดีนี่แหละทำให้ความเดือดร้อน กินมากก็เดือดร้อน มัชฌิมาปฏิปทา คือการมัดโภชเนมตัญญุตา การกินให้รู้จักประมาณในการกิน กาลัญญุตารู้จักการรู้จักเวลา ถ้าคนเรารู้จักกินสิ่งที่ เป็นประโยชน์ ไม่กินเหล้าไม่เมายา ไม่สูบกัญชาไม่สูบฝิ่นไม่ สูบ กัญชา ทำนองเหล่านี้ ของสิ่งใดที่เป็น ยาเสพติด ให้โทษเราก็ละเว้นเสีย อันนี้เป็นหลักสำคัญ ชีวิตมนุษย์คนเรานี้ ถ้าเราปล่อยปละละเลย มันก็ทำให้เราเดินผิดทาง คนเดินผิดทาง ก็ย่อมเกิดความเดือดร้อนในชีวิต เพราะเราต้องเดินให้ถูกทาง ทางเดินของมนุษย์เราเนี่ย เราเลือกเกิดไม่ได้นะญาติโยมทุกคน แต่เมื่อเกิดมาแล้วเราเลือกทางเดินได้ เลือกในฝ่ายกุศล ฝ่ายสะอาด ฝ่ายบุญ ฝ่ายดี เราเดินเข้าไป หาสิ่งเหล่านี้ การก้าวไปสู่ฝ่ายกุศล ก็ย่อมพบความ สำเร็จความสุขและความเจริญ แต่ถ้าเราเดินไปฝ่ายอกุศล คือทางไฟต่ำ ประพฤติตน เหลวแหลกไม่มีศีลไม่มีธรรม อย่างนี้ ก็ทำให้เราก้าวไปสู่อบายภูมิได้ง่าย เพราะ อกุศลกรรมจะนำไปสู่ความเหตุของไฟต่ำ ประพฤติไม่ถูกต้อง ปฏิบัติไม่ถูกต้อง คิดก็เหลวแหลกทำก็เหลวแหลก พูดก็ เหลวแหลก ล้มเหลว จากความเป็นจริง มนุษย์ถ้าไม่อยู่กับความเป็นจริงแล้วเนี่ยชีวิตก็จะล้มเหลว หาที่พึ่งหาสาระไม่ได้เลยสำหรับชีวิต เหมือนคนที่เพ้อเจ้อ คนโกหกหลอกลวงเห็นไหม ผลสุดท้ายติดคุกติดตาราง บางคนเนี่ยอวดรู้เป็นนักกฎหมายเป็นผู้รู้เป็นผู้ชำนาญพูดได้คล่องแคล่ว พูดรู้ทุกอย่างแต่เมื่อไม่มีความจริงในการทำความดี ผลสุดท้ายก็ต้องติดคุกติดตาราง เพราะเหตุว่า ไม่อยู่กับความจริงไม่ประพฤติความจริงไม่ปฏิบัติตามความเป็นจริง อันนี้แหละ จึงทำให้คนเรานี่ เกิดความล้มเหลวในชีวิต ฉะนั้น เพื่อให้ชีวิตไม่เป็นโมฆะชีวิต เราก็จะต้องปฏิบัติตัวทำตน ให้ตั้งอยู่ในองค์ศีลองค์ธรรม ให้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ฟังธรรม ปฏิบัติธรรม เพื่อให้เกิดความสงบ ทำจิตให้ นิ่งใจสงบพบ ความสุข ความสงบนี่แหละสร้างความสุขให้เรา แต่ถ้าเราไม่รู้จักความสงบ ไม่ข่มจิตข่มใจ ให้อยู่ในความ นิ่งความสงบมันก็จะทำความทุกข์ความเดือดร้อน เพราะตัว ความอยากนี่แหละมันทำให้เราเป็นทุกข์ ถ้าเราพยายามขัดเกลากิเลสตัณหาให้มีความอยากน้อยลง ให้มันก็จะเบาบางขึ้น พอมีความอยากน้อยมันความอยากน้อย มันก็จะเบาบางความทุกข์ก็จะลดน้อยลง แต่ถ้าหากว่าเรามีความอยากมาก อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเด่นอยากดัง อยาก ทำอะไรก็จะเอาแต่ อวดทำอะไรก็จะเอาแต่ action มันก็จะเกิดเป็นสิ่งที่ ตรงกันข้ามเสมอ ชีวิตมนุษย์เรานี้ อยู่บนโลกใบนี้น้อยนัก ไอ้ที่เราบอกว่า40 50 70 80มันนะ มีอายุ 70-80 ปีแล้วอันที่จริง 70-80 ปีนั่นน่ะ ใช้หมดไปแล้ว ไม่สามารถจะหยิบยกมาได้แล้ว ที่ยังคงเหลืออยู่สิ เหลือไม่มากแล้ว คนเราพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอายุ อย่างมากก็อยู่ไม่เกิน100 ปี จะ มากไปบ้างเหลือไปบ้างก็ประมาณไม่กี่เท่าไหร่ ฉะนั้น คนเราจะต้องเอา100 ปีตั้งขึ้นเอาอายุไป ลบ เหลือมาเท่าไหร่เอา2ไปหารไอ้ส่วน2หารนี่แหละ ที่จะทำประโยชน์ได้จริงๆก็อีเศษหนึ่งนั่นแหละ ไม่งั้นมันจะป่วยซะบ้างมันจะเจ็บซะบ้างมันจะแก่บ้างอ่อนแรงบ้าง มันก็ทำให้ชีวิตเราทำอะไรไม่ได้ ขณะที่ยังมีชีวิต อยู่แข็งแรงอยู่ อยากกินก็กินอยากนอนก็นอนอยากไปก็ไปอยากทำก็ทำ ทำในสิ่งที่ดีงามคิดในสิ่งที่ถูกต้อง พูดในสิ่งที่เป็นจริง ลักษณะเช่นนี้ ชีวิตก็จะได้เป็นสุขข้ามพ้นทุกข์ นะ อย่าไปคิดตนี เหนียวแน่น ไม่กล้ากินไม่กล้าใช้ไม่กล้าจับจ่าย ไม่กล้านำสิ่งเงินทองมาใช้เป็นประโยชน์ ไปทำประโยชน์ ให้เกิดขึ้น ให้เป็นเนื้อนาบุญแก่ชีวิตตน บางคนอยากกินก็ จะกินก็เสียดาย จะทำบุญทำทานก็เสียดาย เกิดมาเลยตายเปล่า เป็นโมฆะชีวิตไป เกิดมาทั้งทีต้องทำดีให้ได้ ถ้าทำดีไม่ได้อย่าเพิ่งตาย นะความตายเนี่ยมันจบไป แต่ต้องให้ความดียังปรากฏ อยู่บนโลกใบนี้ ดีชั่วในที่ตัวธรรม คนเรานี่ต้องระมัดระวัง เรา ต้องพึ่งอาศัยบุญ ต้องสะสมบุญ บุญนี่แหละจะค้ำจุนนำพาให้ชีวิตเราเจริญ ด้วยการปฏิบัติธรรม ด้วยการนำหลักธรรม ไปปฏิบัติไปขัดเกลาเพื่อพยุงชีวิตของตน ให้อยู่ในสถานะ ความถูกต้อง โดยมีสัมมาทิฏฐิดำริ ชอบประกอบด้วยธรรม ชีวิตมนุษย์เรา จะทำในสิ่งที่ถูกต้องสุจริต ก็ย่อมจะข้ามพ้น หลุดพ้น จากกองไฟนรกไปได้ เวลานี้ เราจะมองเห็น บ้านเมืองเกิดกุลียุค ข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจ ไม่เป็นไปตามตัวต้อง ความประสงค์ ของเราชาวไทย และยังมาเกิด ลุกลานจากอธิปไตยจากเพื่อนบ้านเขมร กัมพูชา เข้ามาลุกลานชวนทะเลาะ ชวนรบ จนเป็นสงคราม ชายแดน ที่ผ่านพ้นมา ท่านญาติโยมมาเห็นปรากฏว่า บ้านเมืองจะสงบสุข เพราะเราคบบัณฑิต เราอยู่กับบัณฑิตเราอยู่กับ บ้านเมืองที่เจริญแล้วคนที่มีมโนธรรม คนที่มีศีลธรรม อยู่เพื่อนเป็นเพื่อนบ้านก็จะทำความสุข ความจะเดินร่วมกันมาได้ แต่อันนี้ถ้าเราอยู่กับบุคคลที่ไร้คุณธรรม บุคคลที่ไม่มีคุณธรรม มีแต่ความอยากได้ มีแต่การเบียดเบียนเห็นแก่ตัว มันก็ทำความบรรลัยมาสู่บ้านเมืองเรา เพราะฉะนั้นการคบคนก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าให้คบบัณฑิตไม่ให้คบคนพาล คบคนพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล บัณฑิตหมายถึงผู้รู้แจ้งรู้จริงโดยสุจริต อันนี้ เราก็จะต้องคบบัณฑิต บัณฑิตนี่จะได้นำพาเรา พ้นจากห่วง ของ กองทุกข์ได้ บัณฑิตก็มี สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นเข็มทิศชี้แนะ ให้เราเดินทางที่ถูก ทางสว่าง ทางสงบ อันนี้ โดยพุทธศาสนาตั้งไว้สูงสุด ในการสอนก็คือ สั่งสอนด้วยมุ่งตรงต่อพระนิพพาน คือการละ กิเลสตัณหาอวิชชา โดยสิ้นเชิง เมื่อละได้ทำได้ ทั้งความคิดการกระทำ คำที่พูดเราละได้ ไม่หลง ติดอยู่ ในกระแสของความโลภโกรธหลง ก็จะทำให้คนเราเนี่ยมีจิตใจสะอาด และอยู่ตรงไหนก็เป็นสุข ความไม่โลภ มัวโทสัน ความมักน้อยสันโดษ ความใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต ก็จะทำให้ ชีวิตเราเป็นสุข แต่ถ้าตรงกันข้าม บุคคลที่ละโมบโลภมาก ใจดำเหี้ยมโหดอำมหิตเป็นผู้ เห็นแก่ได้ เพื่อตน ทำอะไรก็เพื่อตนทำอะไรก็ปกป้องน้องพี่ ไม่คำนึงถึงความถูกต้อง ผลสุดท้าย ในมนุษย์โลกนี้ก็ต้องได้รับ ผลแห่งกรรมในการกระทำชั่วนั้น เพื่อติดคุกติดตาราง ทรมานอยู่ใน เรือนจำ กันมากมายเดินเข้ากันไปลุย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  ประตูคุกปิดสนิทแต่ทุกคนก็ไปอ้าเปิดเพราะจิตใจมันปราศจาก คุณธรรมจิตใจขาดศีลขาดธรรม ก็ทำให้ก้าวเข้าไปสู่คุกและตาราง มันก็เป็นสิ่งที่ทรมาน สำหรับมนุษย์โลก ส่วนคนทำชั่ว คนทำบาป ในปัจจุบัน ก็ยอมได้ทุกข์ใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับพบแต่ความเดือดร้อน อยู่ลำไป อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะ มนุษย์ทั้งหลายนี่น่ากลัว ในการทำ ในการคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วเนี่ย น่ากลัว จะนำพาชีวิตไปสู่พบ แต่ความทุกข์ความเดือดร้อน ในปัจจุบันก็ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ทำอะไรก็เป็นทุกข์สมด คนทำชั่วคิดชั่วเนี่ย จะไม่มีความสุขหรอกเหมือนยืนอยู่ในกระทะ ยืนอยู่ในกระทะแล้วสุ่มไฟข้างล่างไอ้ร้อนเต็มที่แล้วก็ยืนอยู่ในกระทะจะยืนอยู่เฉยได้ไหมก็ดิ้นจะสิ ก็ดิ้นอยู่ไม่ได้เป็นสุข ทีนี้ใจเราเนี่ยถ้าหากว่าคิดชั่วทำชั่วเนี่ย พูดชั่วเนี่ยมันก็จะเดือดร้อน อยู่ตรงไหนก็ไม่เป็นสุขตรงกันข้าม กับบุคคลที่ รู้จัก ใช้ชีวิตให้พอดี ให้ตั้งอยู่บนความถูกต้อง ให้มีความสุจริตใจเป็นที่ตั้ง ทำด้วยความสมัครใจ ทำด้วยความศรัทธาตั้งมั่น ในการทำความดีในการสร้างบุญและกุศล ก็จะเป็นที่พึ่งนำพาให้ชีวิตเราก้าวไปสู่ความเจริญ และความสุข บรรลุสมความปรารถนา คนที่ทำอะไรแล้วไม่บรรลุสมความปรารถนาก็เพราะว่าเป็นบุคคลไม่รู้จักบริหารชีวิต ให้อยู่ในระบบ ในศีลในธรรม เพราะความโลภมากเนี่ยทำให้คนตาบอด ความอยากได้อยากมีอยากเป็นเอาแต่พอดี โดยชอบธรรมสุจริตจะได้สิ่งใดมาก็ได้สุจริต อย่าไปคดในข้องอในกระดูก ไปฉ้อราษฎร์บังหลวง ไปเอารัดเอาเปรียบฉ้อโกงโกหกหลอกลวง ผู้อื่นมันไม่เป็นความสุข มันเป็นความทุกข์ในเบื้องหลัง ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ในหลักพระพุทธศาสนาท่านได้ตั้งหลักไว้ชัดเจนว่าศีลทานศีลภาวนา ทานนำไปบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่แบ่งปัน ให้ผู้อื่น ได้รับความเดือดร้อนให้ได้รับประโยชน์สุขเพราะการช่วยเหลือจากเราคือกรุณา ช่วยเขาพ้นทุกข์นี่เป็นหลัก ศีลละไมบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลผู้มีศีลต้องสงบ ผู้มีศีลต้องเป็นผู้มักน้อยสันโดษไม่เบียดเบียนไม่เห็นแก่ตัว นี่ คนมีศีลนี่ จะไม่เบียดเบียนตนและไม่เบียดเบียนคนอื่น เดินดำเนินชีวิตด้วยมัชฌิมาปฏิปทา เดินสายกลางมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ไม่มีจิตใจเหี้ยมโหดดำอำมหิต ไม่ขี้ลักขี้ขโมย ไม่คิดคดไม่เอารัดเอาเปรียบ ไม่ละเมิดสิทธิในสามีภรรยาหญิงชายผู้ที่ไม่ใช่เป็นสามี ภรรยาของเราพอใจในสามีภรรยาของเราอันนี้ มันก็จะเป็นสุข และเป็นผู้ที่ตั้งอยู่บน สัจจะมีสัจจะ ไม่โกหกหลอกลวง ไม่เป็นคน หน้าไวหลังหลอก บางคนนี่ ตอนหน้าน่ะดีลับหลังนั่น เรียกว่าตอนหน้าบังลับหลังแหก อันนี้มีเยอะในสังคม เพราะสังคมเวลานี้ คบกันเพื่อ หวังประโยชน์ไม่ได้คบกันเพื่อจะเกื้อกูล ไม่ใช่ว่าคบกันเพื่อที่จะ อำนวยความสะดวกช่วยเหลือเพื่อแผ่ซึ่งกันและกัน อันนี้มันจึงทำให้เกิดความทุกข์ เพราะว่าเราเห็นแก่ตัวนี่แหละ คบหาสมาคมกันก็เพื่อหวังประโยชน์ ไม่ได้หวังเพื่อที่จะ คบหาสมาคมเพื่อเอื้อ เพื่ออาทรซึ่งกันและกัน ฉะนั้นท่านญาติโยมทั้งหลาย สิ่งละอันพันละร้อยในวันพระเช้านี้ที่นำมากล่าวสนทนากับท่านญาติโยม ก็เป็นหลักข้อพระสัทธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสสั่งสอน ไว้เพื่อญาติโยม ได้นำประพฤติดีปฏิบัติชอบตาม อย่างได้กล่าวมา แล้วเบื้องต้น ขอให้บุญกุศล จงรักษาท่านญาติโยม ให้พ้นจากความทุกข์ โศกโรคภัย ให้ยืนอยู่ใน ความสุขความเจริญในชีวิต ทุกท่านทุกคนเทอญ